ครับในขณะนี้ผมมาอยู่กับท่านสสสิงห์บุรีให้ท่านให้ความหวังกับพี่น้องประชาชนชาวสิงห์บุรีสักนิดว่าเขื่อนบางโฉมศรีจะรับน้ำได้
ครับครับคืออย่างนี้นะครับต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับนะว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับ ประตูระบายน้ำบางโฉมศรีนะซึ่งเสียหายเมื่อปีที่ผ่านมาทางซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับนะซึ่งได้รับการซ่อมแซมนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะผมเองนั้นเป็นคนที่นี่ นะเดินทางผ่าน ที่นี่ทุกวันที่จะเข้าไปทำงานที่สิงห์บุรี เห็นสภาพการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดแล้วก็โดยส่วนตัวนั้นให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนด้วยว่านะครับนะ ประตูแห่งนี้สามารถที่จะรองรับนะปริมาณน้ำที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับนะเหมือนเดิมครับนะยกเว้นถ้ากรณีที่ฝนฟ้าตกติดต่อต่อเนื่องกันหลายวันนั่นเป็นประเด็นที่อาจจะต้องมาพิจารณากันใหม่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าในฐานะปกติทั่วๆไปอย่างวันนี้นะครับนะวันนี้นะปริมาณน้ำน้ำท้ายเขื่อนนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งปริมาณน้ำขณะนี้นะฮะพี่น้องสบายใจได้ว่าน้ำก็จะไม่เข้ามาท่วมบ้านเรือนประชาชนแน่นอนครับเพราะว่าจุดวิกฤตของสิงห์บุรีนั้นนะถ้าเขื่อนชัยนาทระบายน้ำมากกว่า สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อไหร่นั่นคืออาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมในบางพื้นที่ได้แต่ณวันนี้ถ้าดูจากสภาพของเขื่อนนะครับที่ได้ทำการ ซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแล้วประตูสามารถปิดเปิดได้ปริมาณน้ำนะฮะสองสองด้านนะฮะทางด้านซีกเจ้าพระยากับทุ่งนั้นต่างกันอยู่ประมาณไม่ถึงไม่ถึงร้อยเซนติเมตร นะนั่นหมายความว่าศักยภาพในการดูแลเรื่องปัญหาน้ำท่วมของประตูแห่งนี้ซึ่งในปีที่ผ่านมานั้นส่งผลไปถึงหลายจังหวัดนั้นปีนี้พี่น้องในหลายจังหวัดน่าจะสบายใจกับความเข้มแข็งของประตูแห่งนี้ได้ครับ
ครับอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวสิงห์บุรีในการ สับเปลี่ยนพฤติกรรมในรับฤดูน้ำหลากที่จะมาถึงสักนิด
ครับอันดับแรกเลยที่ที่อยากจะกราบเรียนให้ทราบก็คือถ้าเป็นไปได้นั้นพี่น้องก็ต้องติดตามข้อมูลความเคลื่อนไหวของระดับน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำที่ปล่อยจากเขื่อนเจ้าพระยาที่เป็นการปล่อยน้ำท้ายเขื่อนมาว่า น้ำมีปริมาณมากน้อยขนาดไหนนั่นคือประการแรกนะครับประการถัดมานั้นถึงแม้ว่าเราจะมั่นใจผมเองมั่นใจในรัฐบาลว่าสามารถที่ดูแลบริหารจัดการเรื่องน้ำได้แต่อย่างไรก็ตามแต่นั้นนะ เราไม่ควรอยู่เป็นความประมาท นะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีบ้านเรือนอยู่ริมน้ำจริงๆนั้นก็อาจจะต้องมีการเตรียมการเอาไว้บ้างใช่ไหมครับในเรื่องอย่างนี้นะฮะอย่าประมาทนะครับถึงแม้เราจะมั่นใจว่าสถานการณ์น้ำปีนี้จะไม่รุนแรงไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อนนะมากนะฮะเหมือนปีที่ผ่านมาก็ตามผมฝากตรงนี้กับพี่น้องประชาชนเอาไว้นะครับนะก็ช่วยกันนะครับผมเองเป็นสสสิงห์บุรีนั้นก็พร้อมเสมอที่จะยืนกับพี่น้องประชาชนในปีนี้นะถ้าน้ำมาก็สู้กันเต็มที่แต่เราหวังว่าปีนี้สถานการณ์ของสิงห์บุรีนั้นคงจะไม่รุนแรงเหมือนปีที่ผ่านมาขอให้พี่น้องสบายใจนะเพราะว่าเขื่อนที่อินบุรีนะเขื่อนป้องกันน้ำที่ตลาดนั้นผมไป ลงพื้นที่ดูแลมาก็อยู่ในสภาพที่มีความแข็งแรงป้องกันน้ำนะครับได้ดีนะฮะ